Farm Channel ร่วมกับ ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ เสนอ ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ เมื่อเข้าสู่หน้าแล้งสินค้าอย่างหนึ่งที่เราเราท่านๆจะพบว่าราคาแพงขึ้นเป็นอย่างมาก นั่นก็คือมะนาวนะครับ บางครั้งราคาสูงถึงลูกละ สิบบาทเลยทีเดียว แต่เราก็ยังพบว่าราคาแพงอย่างเดียวไม่พอครับ น้ำยังน้อย กลิ่นยังไม่หอมอีกด้วย วันนี้รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ จะพามาพบกับการปลูกมะนาวนอกฤดูครับ โดยถ้าเกษตรกรสามารถควบคุมการออกดอกออกผลของมะนาวนี้ได้ ก็จะมีรายได้ที่นับว่ามั่นคงเลยทีเดียวนะครับ โดยวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมมาที่สวนของคุณประพันธ์บัวผัน เกษตรกรผู้ปลูกมะนาวนอกฤดูจังหวัดลพบุรีครับ
ผมชื่อประพันธ์บัวผันนะครับ เดิมทีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่กรุงเทพ นะครับ แล้วก็พอดีเศรษฐกิจตกตอนนั้นฟองสบู่แตก ขาดทุนมาหลายสิบล้าน ก็เลยหันกลับมาทำสวนมะนาวมีเงินอยู่ประมาณทั้งยี่สิบล้าน กลับมาทำสวนมะนาวประมาณร้อยกว่าไร่ ครับ นี่มะนาวนี่เพิ่งปลูกมาได้ ประมาณยี่สิบเดือน นะครับยังไม่ถึงสองปีชุดชุดใหญ่นั้นสองปีกว่าแล้ว นะครับ ก็ก็ทำมาก็เพิ่มเพิ่งเริ่มได้เก็บที่สวนนี้ นะครับเก็บก็เดือนนึงก็น่าจะประมาณสักสองแสน สี่สิบไร่นะครับเพิ่งเริ่มเก็บนะครับส่วนของเรานี่ปลูกแบบแบบเชิงผสมผสานนะครับแบบธรรมชาติ ส่วนใหญ่เป็นปลูกมะนาวโดยเฉพาะแต่ว่าพวกกล้วยพวกอื่นเนี่ย มดแซมแซม เดือนก็ได้ได้หลายพันบาทนะเฉพาะกล้วยเนี่ยเดือนได้ หลายพันบาท ส่วนไอ้ไอ้พวกน้อยนาพวก พวกมะละกออะไรพวกนี้เราปลูกไว้ไว้กินเองมากกว่า ของเราทำ ไม่เหมือนสวนอื่นเพราะว่าของเราเป็นตอมะขวิดแล้วเราไม่ได้ไปซื้อพันธุ์จากที่อื่น เราจะคัดพันธุ์ของเราเองเป็นแป้น แป้นพวงดกพิเศษ นะครับและต้นที่เราไปทำพันธุ์นี่เราจะปลอดโรค นะครับเราจะไม่เอาอะไรอย่างอื่นเพราะเราส่วนใหญ่เราเอาของเราไว้ใช้เอง แต่ก็ทำขายด้วยก็มีคนมาสั่งซื้อ เป็นพันต้นเหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็ทำขายด้วย ที่ตอตอมะขวิดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้จากที่อื่นมามาค่อยๆดัดแปลงมาเรื่อยๆแล้วเราก็มาทำเราก็มาปลูก ถึงได้รู้ว่าไอ้ตอมะขวิดกับตอนเนี่ยมันต่างกัน มันต่างที่ว่าตอมะขวิดเนี่ยจะหากินเก่ง นะหากินเก่งแล้วก็ลูกจะดกและลูกใหญ่แต่ของเราปลอดสารพิษนะของผมปลอดสารพิษผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง นะแต่เราจะใช้แบบสารสกัดจากสะเดา สารสกัดจากขมิ้นชันอะไรพวกนี้มาใช้ นะไอตัวปราบแคนเกอร์ของเราก็มีแคนเกอร์นะครับ แต่ว่าไปเอายาอื่นมามาปราบที่เราเชื่อคนอื่นมาก็คือ ใช้ใช้ copper นะใช้ copper มาเป็นตัวปราบ ทีนี้ copper เนี่ย มันเป็นโรคอย่างเงี้ยแล้วไม่หาย เดี๋ยวนี้เราใช้สารอ่าเป็นเป็นพวกปฏิปักษ์กับโรคเชื้อรากับเชื้อแบคทีเรีย นะเขาเรียก บี เอส พายแก้วจากชมรมการเกษตรเนี่ย เราก็มาหมักใช้โดยใช้นมนมข้นกับน้ำตาลเนี่ยมาหมัก นะแล้วอย่างอื่นก็ก็คงจะเหมือนเหมือนกันแต่ของเราของของเราคุณดูนะ เราจะไม่ปล่อยให้ให้ สะอาดให้โล่งไม่ให้มี ของเราจะมีหญ้ามีอะไรมาปกคลุมเพื่อเพื่อรักษาความชื้นของ ของดินเอาไว้ นะ พวกนี้เนี่ยเราจะมีเราจะชื้นอยู่เนี้ยนะ ชื้นอยู่ มะนาว <coughs> ต้องการความชื้นมาก นะแต่ไม่ให้แฉะจนเกินไป รายได้เนี่ยสี่สิบไร่เนี่ยผมคิดนะผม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 ยังได้อยู่ตอนนี้ก็คือประมาณทักสองแสน สี่สิบไร่แต่ถ้าสมมุติว่า ไปสามปีเข้าสามปีแล้วผมว่ารายได้ปีหนึ่งนะมันต้องตก เป็นเป็นล้านนะฮะ คำว่าเป็นล้านนี่เดือนหนึ่งต้อง เดือนหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าสามแสน เดือนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นปีก็คงก็คงจะหลายล้านเหมือนกันเพราะเราก็ลงทุนเยอะ การจำหน่ายตอนนี้เรายังน้อยอยู่เนี่ยนะเราส่งที่ตลาดลพบุรีเนี่ยเขามารับเรา นะครับ เราคัดคัดเสร็จเขาจะสั่งเรา เขาจะสั่งเราวันนี้เอายี่สิบลัง เอาเราก็คัดเราก็เก็บไปยี่สิบลังเขาก็มารับไปที่บ้านไปคัดให้เสร็จมีก็จะมีคัดเป็นเบอร์สี่เบอร์ลูกใหญ่ เบอร์ลูกรอง นะครับแล้วก็เบอร์ลูกเล็กของเราจะมีอยู่สามเบอร์ส่วนใหญ่ เพราะตอมะขวิดนี่จะไม่มีค่อยมีลูกเล็กนะส่วนใหญ่จะลูกใหญ่ต้นเล็กแต่ลูกใหญ่มีน้ำดีฮะผ่าดูได้น้ำโจกเลยเนี่ยลูกเล็กๆก็น้ำเยอะตอนนี้เราทำพันธุ์ขายอยู่นี่ก็ขายกิ่งละแปดสิบบาทตอมะขวิด เคยลงหนังสือรักเกษตรไว้คนก็มาสั่ง สั่งบางทีสั่งเป็นพันแต่เราต้องสั่งล่วงหน้าเราจะไม่ทำไว้ทิ้งไว้นาน เพราะทิ้งไว้นานมันจะไปเฉาอยู่ในถุง พอออกจากถุงได้ประมาณยี่สิบวันเราก็ต้องเอาออกเลยส่วนใหญ่ทั่วๆไปเลยฮะทั่วๆไปมาจากใต้ก็มีนะสั่งใต้ไปก็มี สั่งอุดรจากอุดรก็มีเราก็ส่งไปทางไปรษณีย์มั่ง แล้วก็มีรถผ่านก็วิ่งไปให้เขาบ้างแต่ต้องสั่งเยอะๆ ถ้าสั่งน้อยสิบต้นยี่สิบต้นนี่เราไม่ได้ส่งไม่ได้ทำการเพาะเนี่ยเราเพาะตอมะขวิดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณปีหนึ่งถึงจะเอามาเสียบยอดได้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนเราเพาะ เพาะแล้วมันเสียบไม่ทันสั่งไม่ทันผมเพาะเป็นแสนต้น เพราะเอาเม็ดมาเพาะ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 เป็นแสนต้นเลยปรากฏว่าไม่มีคนซื้อก็มี เราก็เลยเดี๋ยวนี้ใช้อาศัยว่าไปซื้อทางปากช่องมั่ง ซื้อทางไผ่สาลีมั่งซื้อต้นมันมาฮะซื้อต้นตอมาขวิดอ่ะ แล้วเราก็เอายอดของเราที่สมบูรณ์อย่างเงี้ย สมบูรณ์อย่างเงี้ยเราจะเอาไปทำพันธุ์ ถ้าถ้าอย่างนี้เราไม่เอานะอย่างนี้เราไม่เอาเราต้องเอานี่ต้นอย่างนี้ยอดเลย เอาไปทำพันธุ์ปลอดโรคปลอดโรคถึงจะเอาไปทำพันธุ์ได้
ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ การควบคุมผลผลิตได้ก็ควบคุมรายได้ได้นะครับ นับว่าไม่แปลกเลย ขอแค่ท่านเกษตรกรมั่นใจทำในสิ่งที่แตกต่างให้ได้ผลดี โดยการศึกษาต่อยอดให้เกิดผลที่ดีอย่างคุณประพันธ์ครับ โดยในช่วงต่อไปนี้นะครับ เรามีเทคนิควิธีการจากคุณประพันธ์ที่จะมาช่วยในการปลูกมะนาวนอกฤดูแบบปลอดสารพิษมาฝากกันครับ
บี เอส พลายแก้วตัวนี้เป็นเชื้อปฏิปักษ์กับเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย มันได้สองอย่าง คือปฏิปักษ์กับเชื้อราด้วยปฏิปักษ์กับแบคทีเรียด้วย แต่ถ้าเราซื้อนอกตลาดมันก็ต้องไปซื้อฆ่าแบคทีเรียด้วย คือ copper แล้วก็ไปฆ่าเชื้อราอีกตัวหนึ่งเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงมาก ทีนี้ไอ้ บี เอส พลายแก้วเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยมันเป็นหัวเชื้อ เพราะฉะนั้นเราต้องมาผสม โดยการผสมเอานมนมข้นหวาน นะฮะใช้เชื้อเนี่ยห้ากรัม นมข้นหวานอยู่กระป๋องหนึ่งก็ประมาณสามร้อยแปดสิบ แปดสิบกรัม นะฮะแล้วก็น้ำตาลทรายอีก ห้าสิบกรัม นะน้ำตาลทรายห้าสิบกรัมในสูตรอันนี้จะใช้ได้กับน้ำหนึ่งร้อยลิตร เราเอาไปฉีดมะนาว นะเราไปฉีดมะนาวเราต้องหมักก่อน หมักก็คือต้องหมักเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมง พอหมักไว้เรียบร้อยแล้วต้องมีฟองอากาศตีเข้าไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเหมือนเราก็ให้น้ำปลาในตู้อ่ะ ให้มันตีอากาศอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเราถึงจะเอาไปฉีดได้ นะนี่นี่การฆ่าเชื้อรากับแบคทีเรียของเรา นะครับแล้วก็วิธีการใช้ก็คือหนึ่งเราจะใช้ทุกเจ็ดวัน นะระยะหนึ่งเดือนคือสี่ครั้ง เราจะใช้แค่เจ็ดวันแค่นั้นเจ็ดวันเจ็ดวันครั้งหนึ่งแต่จะสลับกับ ตัวฆ่าเชื้อราอีกตัวหนึ่งคือไตรโคเดอร์มา นะครับสลับกันอาทิตย์นี้ใช้ บี เอส ไพแก้วอีกอาทิตย์หนึ่งใช้ ไตรโคเดอร์มา นะครับสลับกันไปสลับกันมาสี่ครั้ง พอสี่ครั้งแล้วเนี่ยเราจะใช้พายแก้วอันเดียว คือสิบวันต่อครั้งสิบวันต่อครั้งสิบวันต่อครั้ง ทีนี้ผมก็ใช้มานะก็เป็นระยะเวลานี่นี่เป็นนานแล้วนะเป็นปีแล้ว ที่นี่เราก็ยังไม่เห็นนะไม่เห็นมีโรคแคนเกอร์มากมาย นะแต่วิธีป้องกันมันหลายอย่างมันต้องถึงประสบการณ์ถึงจะรู้บางทีรดน้ำไป รดน้ำ ชาวสวนบ้านแพ้วเนี่ยแถวแถวดำเนินหรืออะไรเนี่ยเขาจะใช้เรือรดน้ำเหมือนของผม เขาจะลดพลู่ไปถึงยอดเลย แต่ของผมผมมาดัดแปลงเอาไม่ให้ไม่ให้โดนยอด เพราะถ้าถ้าน้ำเนี่ยโดนยอดปุ๊บเนี่ยน้ำจะตกลงมาชะเอาเชื้อพวกนั้นลงมาข้างล่าง เป็นทั้งต้นเลยทีนี้เป็นทั้งต้นเลย นะแต่ของเราจะปล่อยแบบใช้ใช้ไอ้ตัวเรือเหมือนกัน แต่ไม่ใช้ให้พุ่งไม่ใช่น้ำพุ่ง คือให้น้ำมันไปที่โคน ไปเฉพาะโคนต้น ให้แฉะเฉพาะโคนต้นไม่ให้ไม่ให้มันมันพุ่งมาจากข้างบนลงมาถ้าพุ่งจากข้างบนลงมานี่มันจะชะเชื้อลงมา อ่ะทีนี้ไอ้เคล็ดลับในการปลูกให้ออกนอกฤดูเนี่ยคือทางผมเนี่ยเป็นก็มะนาวพันธุ์นี้นะแป้นพวงดกพิเศษเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าสมบูรณ์มันจะออกทั้งปีเลยนะ ไม่ต้องไปบังคับ นะแต่วิธีของผมมันก็มีเหมือนกันมีก็คือหนึ่งพอเดือนสิงหาปุ๊บ ปกติเนี่ยเราจะให้ธรรมดาเนี่ยปุ๋ยไอ้พวกชีวภาพ นะแต่ขี้ไก่ต้องเยอะขี้ไก่ ขี้ไก่ใส่เยอะทีนี้ของผมเนี่ยมันปลูกกล้วยไว้เยอะ เมื่อปลูกกล้วยเยอะแล้วเนี่ยไอ้กล้วยเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่ เพราะนั้นเราก็จะใช้กล้วยเนี่ยหน่อกล้วยเนี่ยนะหน่อกล้วยที่มันมีเง่าด้วยเนี่ย นะเอามาหมักกับไอ้กากน้ำตาลเป็นน้ำตาลโมลาดเนี่ยเรามาหมักทิ้งเอาไว้แล้วเราเอาพวกนี้ไปราดมันก็มีเชื้อจุลินทรีย์ ทีนี้วิธีการของผมที่ให้มะนาวงามอย่างนี้ก็คือ รอบทรงพุ่มเนี่ยเราจะขุด ให้กว้างประมาณสักแค่นี้ โดยรอบทรงพุ่มนะอย่าเข้าไปข้างในนะ อย่าให้เดี๋ยวมันเข้าไปข้างในแล้วมันโดนรากมัน ขุดลึกประมาณสัก สิบเซน แล้วเอาขี้งัวเนี่ย ใส่ไปเนี่ยรอบๆเลยใส่รอบๆเลย ใส่รอบเลยทีนี้ ก็เอาน้ำหมักจากหน่อกล้วยเนี่ย นะฮะน้ำหมักจากหน่อกล้วยเนี่ยไปราด ราดประมาณสักยี่สิบวันไอ้พวก ขี้งัวพวกนี้มันก็สลายลง สลายลง ไอ้รากของมะนาวมันจะเข้ามากินไอ้ที่มันมีจุลินทรีย์อยู่ ถูกไหมไอ้ที่เราเราเราหลอกมันไว้รอบๆต้นเนี่ยนะ เราหลอกมันไว้ว่าคล้ายๆเป็นปุ๋ยให้มันอ่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับและส่วนพวกอาหารเสริมเนี่ยเราต้องใช้อาหารเสริมทุกสิบห้าวันเหมือนกัน อาหารเสริมพวกนี้จะมีอ่าเป็นพวกอาหารเสริมก็มีอยู่สิบเก้าชนิด ในสิบเก้าชนิดนี้เราก็จะรวมกันมาเป็นหนึ่งซิลิโคเทส ซิลิซิก acid นะโบรอน ซิงค์แมกนีเซียมโมลิบดีนัม พวกนี้เราจะทำจะจะซื้อสำเร็จจากชมรมเหมือนกัน แล้วก็จะมาแพ็คใส่ถุงของเราเองโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ใส่ถุงประมาณครึ่งกิโล นะในของผมมันนี่ที่ใช้ที่นี้คือเรือลำหนึ่งเนี่ยประมาณน้ำสามร้อยลิตร เราจะล่องเรือของเราไปแล้วคนงานเราก็จะฉีดใช้เครื่องฉีดออกไป นะเราจะใช้ต่อครึ่งกิโลกรัม พวกอาหารเสริมนะพวกอาหารเสริมพวกนี้เราจะใช้ครึ่งกิโลกรัม แล้วก็เป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพที่เราเอามาจากชมรมนี่แหละ นะครับชมรมปลอดสารพิษเนี่ยโดยมากเราจะไม่ใช้ของที่ ที่มีพิษอ่ะ ตอนนี้ผมก็ใช้ปลอดสารพิษมันก็ดีทุกอย่างอ่ะ พอทำออกมาแล้วปรากฏว่าหนึ่งคนงานเราเมื่อก่อนนี่ไม่ไหวคนงานผมมีสิบเจ็ดคน สิบเจ็ดคนนี้ฉีดสารเมื่อก่อนใช้สารฉีดโอ้ไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยหันมาดูตัวนี้ศึกษาตัวนี้ดู แล้วก็เอามาใช้ตัวนี้คนงานเราก็สบายเรากินเองเราก็สบาย เพราะผมปลูกมะละกอกินเองนะทุกอย่างเนี่ยปลูก ปลูกกินเองหมดพวกพริกมะเขือปลูกในไร่หมด ก็ได้ใช้ตัวนี้ทั้งนั้น
การไม่ใช้สารพิษในการเพาะปลูกทำให้เกษตรกรไม่ต้องเสี่ยงและมีสุขภาพที่ดีนะครับแถมผู้บริโภคยังสามารถมั่นใจได้ว่าอาหารที่รับประทานนั้นปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ เราสนับสนุนให้ท่านเกษตรกรลดละเลี่ยงเลิกการใช้สารพิษหรือต้นทุนที่สิ้นเปลืองในการผลิตช่วยลดต้นทุนให้มีกำไรมากขึ้นนำมาสู่ชีวิตที่ดีขึ้นครับ ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ ในบางฤดูกาลที่สินค้าเกษตรบางชนิดเกิดขาดตลาดก็ทำให้ราคาของผลผลิตชนิดนั้นสูงขึ้นจึงนับว่าเป็นโอกาสสำหรับท่านเกษตรกรที่สามารถควบคุมการผลิตได้โดยให้ออกผลในช่วงที่มีราคาดีบางท่านถึงกับรวยมั่นคงได้เพียงฤดูกาลเดียวเลยก็มีครับ ไม่ใช่เพียงแค่มะนาวเพียงอย่างเดียวนะครับที่ท่านเกษตรกรสามารถทำให้ปลูกนอกฤดูได้พืชผลชนิดต่างๆก็ยังสามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ โดยวันนี้คุณมนตรีบุญจรัสประธานชมรมเกษตรปลอดสารพิษจะมาให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกไม้ผลนอกฤดูให้ได้รายได้ที่มั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีของท่านเกษตรกรครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมีให้ท่านได้เลือกนะครับ วันนี้ก็อยากจะพาท่านผู้ชม มา ทำความรู้จัก กับการทำให้ ไม้ผลของท่านนั้นออกนอกฤดูกาลอีกรูปแบบหนึ่ง ถือเสียว่าเป็นทางเลือกเล็กๆนะครับที่จะให้ ท่านผู้ชมได้นำเอาไปลองปฏิบัติกันดู รุ่นท่านอาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรติก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้มา กว่า สามสิบ ปีนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ control หรือควบคุมคาร์บอนกับไนโตรเจน หรือที่ในวงการเกษตรรู้จักกันดีก็คือเรื่องของ ซี เอ็น ratio นะฮะ โดยที่ไม่ต้องไป ทรมานพืชนะครับ ไม่ต้องไปคว้านกิ่ง ไม่ต้องไปรมควัน ไม่ต้องไปใช้สารยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับ ให้หยุดการพัฒนาของยอดอ่อน พืชเนี่ยนะฮะ ท่านสังเกตได้ทำไมมะเขือเทศ มะนาว พริกที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิก หรือปลูกพืชที่มีรากจุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลา ไม่เห็นต้องมีใครไปกักน้ำ ไปงดน้ำนะครับ ทำไมติดดอกออกผลได้ เราใช้หลักการตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมเอามาปรับใช้กับพืช วันนี้นะฮะ ไม่ว่าท่านจะปลูกมะม่วง ปลูกมะนาว ปลูกลองกองมังคุดนะฮะ ความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับพืชชนิดนั้นๆ สิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่นี่หรือน้ำตาลทรายซูโครสนะครับ หรือกลูโคสนะครับ เป็นโมเลกุลของน้ำตาลที่เล็กลงไปอีกนะ พวกนี้เอามาปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเพิ่มการสะสมคาร์บอนที่ใบพืชได้ การทำฮอร์โมนไข่นะฮะ วันนี้ก็จะจะฝากไปในช่วงนี้ด้วยนะครับ ท่านใช้เพียงไข่ไก่ ห้า กิโลกรัมนะครับ ล้างให้สะอาดโขลกบดสับตำให้ละเอียด บวกกากน้ำตาล ห้า กิโลกรัม แล้วก็บวกลูกแป้งข้าวหมาก หนึ่ง ลูก ยาคู หนึ่ง ขวดนะฮะ กวนผสมกันให้ดีใช้ผ้าขาวบางคลุม ใส่ภาชนะที่มันไม่ล้นไม่หกเลอะเทอะง่าย ฮอร์โมนไข่เนี่ยวัตถุประสงค์เอามาใช้ในเรื่องของการทำให้ไม้ผลต่างๆเนี่ยออกนอกฤดูกาลโดยเฉพาะ ฮอร์โมนไข่ตัวนี้เอามาใช้ในเรื่องของการควบคุม ซี เอ็น ratio เอามาใช้กับ พืชหรือมะนาวนะครับ ในช่วงที่เราต้องการให้ออกดอกนะเรารู้ว่าพืชชนิดนี้เราต้องการให้มีผลผลิต ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราต้องทำความสะอาดใต้ทรงพุ่มโคนต้นอย่าให้มีไนโตรเจน สูงกว่าคาร์บอน หลักการง่ายๆฮะให้ C หรือคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจน ก็ต้องเอาไนโตรเจน ที่มันจะส่งผลกระทบให้เกิดใบอ่อนกับพืชนั้นๆ ออกไปจากระบบต้นไม้ในช่วงที่เราต้องการให้ออกดอก เพราะฉะนั้นโคนต้นของพืชไม้ผลที่ท่านต้องการจะให้ออกดอกจะต้องกวาดนะฮะเอาอินทรีย์วัตถุออก organic matter เอาเศษไม้ใบหญ้าต่างๆออกให้หมดนะครับ แล้วก็ราดรดด้วยฮอร์โมนไข่ นะครับ ราดรด ถ้ายังมีใบอ่อนอีกทุกวันท่านก็ต้องลด ถ้าท่านทำเจ็ดวันครั้ง สามวันครั้ง ทุกวันก็ต้องลด ทำไมต้องลด เพราะชีวิต ของพี่น้องเกษตรกรต้องทำให้มันออกให้ได้ การเติมฮอร์โมนไข่ทางดินไม่พอนะฮะ ต้องฉีดพ่นทางใบ ฉีดพ่นทางใบนั้น ต้องเติมคาร์บอนเสริมเข้าไป อาจจะใช้น้ำตาลทราย นะครับ น้ำ ยี่สิบ ลิตรนี่ใช้ฮอร์โมนไข่ ห้าสิบ ซีซี น้ำตาลทรายอีก ห้าสิบ กรัม และที่สำคัญน้ำมะพร้าวอ่อน ซึ่งมีองค์ประกอบของไซโตไคนินทำให้เกิดการแตกยอดแตกตาข้างได้ดีนะครับ ใส่ลงไปอีก ห้าร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุก เจ็ด วันนะครับ ทำแบบนี้ ส่วนทางดินนั้นนะครับ รากพืชก็จะดึงเอา ไนโตรเจนส่วนเกินในดินได้ด้วยเช่นกัน ถ้าฝนตกและดินมันเปียก ท่านอาจจะใช้กลุ่มของหินแร่ภูเขาไฟนะครับ หินแร่ภูเขาไฟนี่มีหลากหลายนะครับ เอามาหว่านประมาณ สามถึงห้า กำมือบล็อกไนโตรเจนในดินที่มันชื้นแฉะเปียกจากน้ำฝน เป็นการลดไนโตรเจน แต่นี้ภาพรวมของเราไนโตรเจนในช่วงที่เราต้องการให้ออกดอกนี่จะน้อยลง และคาร์บอนเมื่อไนโตรเจนน้อยลง คาร์บอนก็จะเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น เมื่อ C สูงกว่าไนโตรเจน เมื่อนั้น ไม้ผลของท่านก็จะติดดอกออกผลได้ดังใจตามที่ท่านต้องการ ผมแทรกให้อีกนิดหนึ่งนะครับ กับวิธีการที่เราเลียนแบบธรรมชาติ ท่านสังเกตไหมฮะ เวลาฤดูหนาวเนี่ย ปีไหนที่หนาวนาน หนาวทน ปีนั้นเนี่ยไม้ผลฤดูกาลจะถูก เพราะว่าทั่วทั้งประเทศไทยจะ มีต้นไม้ผลผลิดอกออกผลมาเต็มทั่วทุกภูมิภาคเลย อากาศที่หนาวเย็นพืชจะไม่โตจะไม่กินไนโตรเจน ฝนก็ไม่มีนะครับ พอมันหนาวไนโตรเจนไม่ถูกอัพ uptake หรือส่งขึ้นไปเลี้ยง ไนโตรเจนน้อย คาร์บอนก็หยุดก็สะสมคาร์บอน สะสมตัวคาร์บอนไดออกไซด์ มันจึงออกดอกมาก แต่นอกฤดูหนาวทำแบบที่ผมพูดรับรองท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ผลไม้ต่างๆ นับว่าเป็นพืชผลที่มีความต้องการของตลาดอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าจะมีปริมาณของผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากน้อยแค่ไหน ยิ่งมีมากราคาก็จะถูกลง เพราะว่ามีผู้ขายมากกว่าผู้ซื้อ เพียงท่านหาทางให้ผลผลิตออกในช่วงที่มีความต้องการสูง ท่านเกษตรกรก็จะได้ราคาที่ดี และถ้าผลผลิตของท่านได้คุณภาพที่ดี บางทีอาจจะเป็นผู้กำหนดราคาเองได้เลยนะครับนับว่าเป็นแนวทางที่แตกต่างจากผู้เพาะปลูกปกติ จนบางทีสวนของเพื่อนบ้านอาจจะดูว่าเราเสียสติก็เป็นได้เลยนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาช่างน่าทึ่ง เพราะได้ราคาที่ดีกว่าครับ โดยการให้ไม้ผลต่างๆออกผลนอกฤดูนั้นต้องการปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันออกไปหากท่านเกษตรกรท่านใดต้องการความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเพาะปลูกไม้ผลนอกฤดูสามารถติดต่อชมรมเกษตรปลอดสารพิษการมีที่ปรึกษาที่ดีท่านก็จะทำเกษตรอย่างถูกต้องและประสบความสำเร็จจากต้นทุนที่ลดได้ผลผลิตตามที่ต้องการนะครับเราชมรมเกษตรปลอดสารพิษยินดีให้คำตอบเกี่ยวกับการทำการเกษตรของท่าน ลด ละ เลี่ยง เลิกการใช้สารพิษหันมาทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ วันนี้รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษหมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามสาระการทำการเกษตรดีๆของเราได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ